ผักบุ้งไฟแดง สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะเข้าไปเยี่ยมชมนะคะก็คือร้านอาหารไทยค่ะ เป็นร้านคนไทยนะคะ ชื่อแบรนด์คนไทย อยู่ที่กีฮึงเอาเลทนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะก็คือแบรนด์ของร้านอาหารไทยเนี่ยค่ะนะคะเป็นเชฟอยู่ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สาขาแต่ว่าที่นี่เป็นเอาเลทนะคะอยู่ในจังหวัดเกียงกิโดนะคะก็ที่นี่ก็เป็นร้านอีกที่หนึ่งนะคะก็คือในแบรนด์ใต้คนไทยเนี่ยก็จะมี 30 กว่าสาขาทั่วประเทศเกาหลีนี่ค่ะ อยู่ชั้น2นะคะ ก็ทั้งแถบชั้น2นี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรีสอร์ททั้งหมดเลย หนึ่งในนั้นก็จะเป็นร้านอาหารคนไทยนะคะ นี่ค่ะ เมนูก็จะหน้าตาประมาณนี้ นะ เป็นรูปช้างสีแดงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นอาหารจานด่วนนะคะ ที่เห็นเนี่ยค่ะ เมนูหลัก เนี่ย ที่นิยมนะคะก็คือเป็นเขาเรียกว่าเมนู อันดับหนึ่ง นี่เชฟหลักของเราที่อยู่สาขานี้ค่ะ <laughs> กำลังเดินมาเปิดประตู ในสาขาที่เอาคีฮึงเอาเลทนะคะ สาขาที่นี่ก็เปิดมาร่วมจะเข้าสู่ปีที่3แล้วนะคะ ก็ถือว่าจัดได้สวยงามทีเดียวแล้วค่ะ บรรยากาศแบบไทยๆ จนกระทั่งนะคะเขาเรียกว่าผู้จัดการสาขาได้พูดภาษาไทยได้แล้วอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะมีเสวนาภาษาไทยด้วยค่ะ ข้างด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะ เปิดมาก็จะ3 ปีแล้วนะคะ ด้านนอกก็เป็นเอาเลท อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ ใหญ่พอสมควรละค่ะ ไม่เล็กละค่ะ ใหญ่มาก นะเพราะว่าช่วง ตอนนี้เป็นช่วงที่เรากำลังจะเตรียมของนะ อันนี้ก็เป็นในครัว ครัวใหญ่มากเลยนะคะ เป็นคือธรรมชาติของเชฟถ้าเจอครัวใหญ่ๆ เราจะชอบมันเดินแบบเขาเรียกว่าสะดวกไม่ต้องชนกันค่ะนะคะ ใหญ่มาก อันนี้ก็แยกส่วนนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขาเรียกว่าเก็บล้างแล้วก็เตรียมของนะคะ ดูซะก่อน ร้านเราขายดีไม่ดี นี่อะไรคะเนี่ย อะไรนะถั่วงอกใช่ไหมสั่งทีเป็น10 ลัง เชฟบอกว่าถั่วงอกสั่งที15ลังนะคะ อันนี้เป็นเราเข้ามาแล้วนะคะ เราเตรียมตัว อันนี้ดูเชฟไทยเราก่อน นี่ค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวรอลูกค้า โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ